เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองนะครับผมก็นะครับสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมนะครับไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปก็จะแต่งตัวตามนี้นะครับตึงๆเลยไปจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้สาวไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ยังใช้ชื่อคีทะแยงหวยอยู่นะครับทุกคนก็ตามนี้เลยและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้เซตการแต่งตัวก็จะแต่งตัวตามนี้ไปนะครับเป็นหมวก F ครับผมก็เป็นหมวก F แบบใหม่นะและก็จะเป็นหน้ากากแบ็กก็อดนะครับหน้ากากสีดำและก็จะเป็นนี่เลยดวงตาอัศนีครับผมเห็นไหมมันจะมีสีฟ้าออกมาจากหน้ากากนะฮะและก็จะเป็นสักลาวาครับผมและก็จะเป็นกางเกงปีกนกสีเขียวนั่นเองและก็รองเท้าปีกนกครับผมก็แต่งตัวสายเติมตึงๆตามนี้เลยนะฮะและก็สำหรับท่าทางในคลิปนี้นะครับพี่ท็อปก็เอาไปตามนี้เลยก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับผมก็หลักๆท่าปักธงเช่นเคยนะครับทุกคนและก็เป็นพวกท่าให้ดอกไม้นะครับท่าให้หัวใจครับผมและก็จะเป็นในส่วนของพวกท่า skin ปืนนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นท่า ยู เอ็ม พี นะครับผมอันนี้ก็ เอ เค มังกรครับกอซ่าครับผม Kingfisher ฮะและก็อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่า ยู เอ็ม พี นะครับทุกคนและก็นี่เลยนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ซองแมงป่องครับปิดท้ายหล่อๆนะครับผมด้วย เอ็ม พี สี่สิบ เวลแปดนั่นเองก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ท่าทางก็เอาไปตามนี้เลยและก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวเรานะครับผมไปลุยย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปจีบสาวในย่านคนชิลกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go เอาล่ะมาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับทุกคนห้องนี้สาวเยอะสาวเยอะนะฮะโอ้โหคนเยอะด้วยนะครับดูดิโอ้โหแต่ละคนตึงๆทั้งนั้นนะครับเราไปหาสาวคนไหนดีมีสาวคนเดียวอ่ะตรงเนี้ยเฮ้ยย่อดีย่อดีย่อดีสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย โซเวียโซใจเนี่ยฮะเอ้าเขาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ <laughs> โอเคเอ้ยมี ไอ จี ด้วยนะครับ S N X O W ไก่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนะผมโดนสาวบอกว่าไก่เหรอวะให้หัวใจไปดินี่นะครับผมถามดิ มี ผัวยังครับอ่าจัดไปครับผมมีผัวยังครับ แล้วก็ให้ดอกไม้ไปหนึ่งดอกแจ่มๆครับผมแหมสาวคนนี้แน่นแฮะแน่นแน่นแน่น ปัญญาอ่อนค่ะโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ยย่อย่อย่อ ดูท่าทางไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่นะคนนี้ นี่กดอันนี้ไปหนึ่งทีต้องการไรคะไก่หูโดนสาวบอกว่าไก่อ่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ไปดิ ต้องการเมียครับอ่าจัดไปครับผมสาวถามต้องการอะไรครับต้องการเมียครับผมบอกเลยเรามันคนตรงๆฮะนี่แอคแอคแอคโชว์ไปแอคโชว์ไป กดธงกดท่าครับผมเสร่อมากโอ้โหสาวบอกเสร่อมากเฮ้ยเพลงไปดิ อยากมี เมียปากดีครับอย่าลืมจัดไปครับผมอยากมีเมียปากดีครับอ่าพอจะเป็นเมียให้ผมได้ไหมครับฮะผู้สาวถามว่าต้องการอะไรไหม อะไรอ่ะ งงพิมพ์ไป เมียครับเมีย อยากมีเมียนี่จัดไป <laughs> เออเอาดิเมียครับเมียอยากมีเมียไม่ต้องถามครับผมมาหาขนาดนี้นี่ต้องการอย่างเดียวครับผมต้องการแค่คุณเท่านั้นเอ้ย พิมพ์ไรอ๋อเขาบอกว่าพิมพ์ไรของมึงนะฮะเฮ้ยพิมพ์ไปครับผมถามไปดิเอาผมทำผัวไหมครับนี่แหมเรามีคงมีครับต่อท้ายครับผม ของเท้ของเท้ฮะนี่ บอกเลยไม่เอาไก่ค่ะยันลูสาวบอกว่า ผมไก่ดูดิใส่ของที่แบบเนี้ยหน้ากงหน้ากากที่แบบยังไม่เข้าซื้อมาสาวยังบอกว่าไก่อะอะไรอะนี่แอคไปเฮ้ย แบบนี้ไก่เปล่าแบบนี้ไก่ไหมนี่จัดไปจัดไปแบบนี้ไก่ไหมเออเอาดิแบบนี้ไก่เปล่าครับเฮ้ นี่โชว์ไปดิโชว์ท่าไปดิทุกคนเออโชว์ท่าไปดิโชว์ท่าไปดิไก่ค่ะโอ้ยต้องแบบไหนถึงไม่ไก่เออถามไปดิ ต้องแบบไหนนะฮะ ถึงไม่ไก่อ่าจัดไปถามเลยถามเลยเผื่อแบบจัดให้ได้นะครับผมจัดมาสิ อะไรอ่ะ เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะดูดิ เอออะไรอ่ะจัดมาสิไม่เอาไก่กะไก่ค่ะจัดมาสิอะไรวะใหญ่อ้าวเอ้ยได้เฮ้ย อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับนี่อยู่แล้วครับอืมสาวบอกใหญ่ใหญ่ถึงจะไม่ไก่ครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราโชว์ของใหญ่ๆให้สาวเลยดีกว่าครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
It's a day at a time when I
นี่ใหญ่พอยังใหญ่พอยังครับเออใหญ่พอยังใหญ่เปล่านี่ใหญ่ไหม ใหญ่ปะล่ะอ่า นี่ใหญ่ป่ะครับคุณผู้หญิงเออถามว่านี่ใหญ่เปล่าครับ ใหญ่ยังครับนี่ใหญ่ยังครับเอ้ยใหญ่ยังครับชอบเลย <laughs> มึงไม่ใช่ชอบของใหญ่หรอกมึงชอบคนรวยอีบ้า อีนี่ มันมันมันไม่ได้ชอบของใหญ่เว้ยมันชอบคนรวยเว้ยอีเนี่ยเชื่อเชื่อผมป่ะ ใหญ่ใหญ่ไม่สนครับรวยมาก่อนครับทุกคนบอกเลยอีดี้ แต่งเลยค่ะโอ้โหแต่งอะไรครับผมแต่งอะไรครับ แต่งอะไรแต่งอะไรก่อนเออแต่งอะไรก่อน มึงบอกกูไก่อยู่เมื่อกี้มาตรงมาแต่งอะไรฮึ ฮึไม่เข้าใจเลยอ่ะฮะคุณผู้หญิงเฮ้ยเราลองวิ่งดิเอ้ยพิมพ์ว่าอะไรอ่ะไหนต้องการเมียไอ้เราลองวิ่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 งเอ้ยตาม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 อะไรอะไรอะไร อะไรครับมาทำไมมาทำไมต้องการอะไรต้องการอะไรครับผมถามดิ ต้องการอะไรครับอ่าต้องการอะไรครับ เป็นเมียให้ <laughs> เอ้ยถามดิต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับเออต้องการอะไรครับผมคุณผู้หญิงต้องการอะไร แหมชอบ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 นะคะ นะคะอะไรอ่ะ เป็นไรเฮ้ยดิปักธงไปเอ้ยปักธงใส่ไปดิปากไป ปากไปครับดี เอ้ยดีปากไปละเรือปักธงดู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 มันดูมันดูมันดูมันทุกคนดูมันดีเฮ้ยดูมันดี เออ ต้องการอะไรมันก็ไม่บอกรักเลย เฮ้ยถามดิ อันนี้ตามจีบเหรอเออถามไปดิอันนี้ตามจีบเหรอ มันตามจีบผมแล้วอะทุกคนดูดิตอนเนี้ย ดูดูมันดิดูแบบดูมันทำอ่ะดูทำตัวชอบเลยค่ะโอ้โห เฮ้ยเล้าใจดีว่ะไอคนเนี้ยเอ้ยดูดิมุดมันมุดผมด้วยอ่ะเอ้ยอะไร อะไรมุดทำไม ไม่ชอบไม่ชอบคนแบบมึงอ่ะบอกกูไก่แล้วจู่ๆปักธงใส่ปุ๊บแบบ ตามจีบอะทุกคนดูดิเออปักธงแบบ ถึงกับตามจีบอะอะไรวะเนี่ยแปลกๆว่ะผู้หญิง มันมันก็มีแบบนี้ด้วยนะเออมันก็มีนะเจอเยอะแล้วอะ ออกไปชะนี <laughs> โอ้ยไปทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมเป็นชะนีให้มันเลยละกันไปทุกคน let's go เดี๋ยวเราออกหนีอีอีผู้หญิงคนนี้ดีกว่าครับผมไปครับทุกคน let's go เปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับเพิ่งโดนสาวด่ามาก็ห้องนี้นะเดี๋ยวยืนแอคแบบเฟี้ยวๆหน่อยละกันถ้าแบบว่าสาวๆมาหาเดี๋ยวค่อยจีบสาวคนนั้นละกันนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ยอะไรอะที่พื้นอะ skill อะไรวะเนี่ยก็เดี๋ยวเรานะครับผมยืน act แบบเท่ๆหล่อๆเลยละกันนะครับทุกคนเออนี่กดไปกดมันทุกท่าเออกดมันทุกท่าเดี๋ยวถ้าสาวมาเดี๋ยวเราค่อยแบบเอ้ยค่อยค่อยลุกนะฮะค่อยลุกตอนนี้แบบขอยืนรับตรงนี้หน่อยละกันนะครับทุกคน เฮ้ยสาวๆห้องนี้ก็แจมอยู่นะเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวไปไปเฉยเลยโอ้โห จบแล้วแหมนึกว่าแบบจะมาตรงมาต้อนะหูแหมพุ่งไปเลยอย่างแบบอย่างงงอ่ะเอออย่างอย่างงงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ้าวท่านี้ผมยังไม่มีเดี๋ยวค่อยไปจัดละกันนะครับทุกคนแหมเราก็อยากมีบ้างนะฮะ ดูดิ มันดังทั้งแมปเลยปะ อ๋อดังประมาณห้าเมตรสิบเมตรนะครับทุกคนโอเคมาทุกคนเราปักธงแบบโชว์ไปหนึ่งดอกฮะไอ้ แจมแจมให้แจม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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะน้องคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย สิบสาม วาย เปล่าสิบสาม วาย นี่ถอยเลยนะไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดหรอกนะฮะทุกคนต้องตายอือ เฮ้ยมีคนมาถ่ายลงถ่ายรูปแน่เลยส่งนี้มาถ่ายรูปแน่เลยนะฮะเอาดูชื่อหน่อยดิเอาดูชื่อไม่ได้เอ่อชื่อน้องฟิวนะฮะไม่มีไอจงไอจีไม่มีวงมีวาร์ปเลยฮะไอพ่อหนุ่มคนนี้ล่ะพ่อหนุ่มคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยสิบหก วาย ว่ะ เออชื่อแอนนะฮะแอนแอนไอหนุ่มแอนนะครับทุกคนเฮ้ยสาวไม่มาเลยอะเออเศร้า เศร้าใจนะฮะไม่เป็นไรเราก็ยืนแอคไปหล่อๆน้องคนนี้ก็ถ่ายรูปจังเลยแบบถ่ายแบบ <laughs> น่าจะชอบนั้นเอ๊ะลองลองลองปักดิลองปักดิ มาปะมาปะ มาไหม หรือนิ่งนิ่งนิ่งหรือยังไงยังไงเอ๊ะลองปักใหม่ปักใหม่ปักใหม่ มาเปล่ามาเปล่า นี่ ยืนแอคต่อครับทุกคนแอคต่อเอ้ยเอาไม่มาเฉยเอานุ่นนุ่นไปต่อยอยู่ตรงนู้นแล้วนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เรื่องอยู่โอเคทุกคนก็ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรอ่ะสาวๆก็ไม่ค่อยแบบสนใจปักธงแล้วนะสมัยนี้เศร้าเลยนะฮะหรืออาจจะสนใจแต่แบบไม่ ไม่ไม่ไม่กล้านะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ก็แบบ เอื่อยๆเฉยๆหน่อยครับผมไปทุกคน let's go เปลี่ยนห้องกัน โอเคตอนนี้ครับผมมาอยู่ในย่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาทรงหาสาวก่อนครับเฮ้ยสาวคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยได้อยู่ได้อยู่นะคนนี้ได้อยู่ห้องนี้ไม่ค่อยมีสาวตึงๆอ่ะ ดูชื่อก่อนนะครับผม S น้ำฝนนะ จุบมัวใครปะชุบมัวได้ปะเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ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 พ่อหนุ่มคนเมื่อกี้อ้าวเจอกันอีกแล้วครับผมใช่ไหมดูชื่อก่อนนะฮะ อ้าวกดดูชื่อไม่ได้อีกโซเวียโซใจนี่ไง น้องโซเวียโซใจหนีออกทำไมคะโอ้โห เฮ้ยพิมพ์ไปครับผม เปล่าหนีซะหน่อยนะฮะจัดไปครับทุกคนเออไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสาวคนอื่นต่อ คนนี้ชื่ออะไรครับผมดูชื่อก่อนเอ้ยมันตามมันดูดิมันตามจีบผมอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยอะไรอะเธอหนีเอ้ยเธอเรียกทงเรียกเธอด้วยว่าเอ้ยดีย่อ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 ให้หัวใจไปหนึ่งทีครับผมนี่ ถามที่ตามทำไมครับ ตามทำไมครับอ่าตามทำไมครับผมตามทำไมครับเออตามทำไมครับนี่ให้ดอกไม้สาวคนนี้ไปหนึ่งทีไม่ชอบอ่ะหนีเราอะไรอ่ะ อะไร อะไรก่อนนี่ปักธงไปปักธงโชว์ไปปัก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 ป้างเขาให้หนึ่งกลุ่มให้ใหญ่ๆเลย เห็นบอกชอบใหญ่ๆแต่ไม่จริงอ่ะมันชอบคนรวย มันชอบคนรวยฮะอีนี่ เธอหนีเราอ่าหนีอะไรแล้วตามทำไมอ่ะ หนีแล้วตามทำไมครับที่รักด้วยโอ้โหดูว่าเรียกผมที่รักด้วยโอ้โหหนีแล้วตามทำไมครับไม่เข้าใจนะฮะเฮ้ยมันตามผมจีบสาวไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ยดูชื่อก่อนดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน อ้าวดูชื่อไม่ได้อีกนะฮะโอ้ยมีไอจงไอจีว่าวาวากี้ศูนย์เจ็ดวิศูนย์เจ็ดโอ้ยอย่าอย่าอย่าอะไร อย่าอะไรก่อนเฮ้ยอย่าอะไรอะไรตามตามมาทำไมเนี่ยผิดไปดิ ตามทำไมไม่อยากยุ่งนะฮะจัดไปครับผมเฮ้ยมันหลอนอะไรอ่ะโกรธเราเหรอ ตามทำไมครับเอองงมากเลยนี่แอคแอคแม่งเลยแอคโชเลยแอคโชเลยแอคโชนี่แอคโชครับผม งอนอะไรไม่ได้เป็นอะไรกันทำไมกูต้องไปงอนฮึ ไม่ได้เป็นอะไรกันทำไมต้องงอน นี่เอเคมังกรใส่ไปเอเคมังกรใส่ไป อย่าลู่โชว์ไปโชว์เท่ไปโชว์เท่ไปเออ เอ้ยเอ้ยให้ดอกไม้มันทำไมเนี่ย คุยด้วยก็ไม่เสือกคุยเอ้า อะไร เป็นไร ประสาทหรอ เออเฮ้ยอะไรของมันอะ มาด่าผมอีกแล้วอ่ะ ตึงมากมั้งอีควายเอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ งงเลยโห จะจีบสาวก็ไม่ได้จีบสักทีมันตามอยู่นั่นแหละอีเนี่ยเฮ้ยเหลือจะเชื่อห้องนี้แบบคงไม่มีใครเอากูแล้วมั้งเนี่ย โดนอีนี่ตามแบบเขาคิดว่าเป็นเมียกูหมดแล้ว เศร้าเลยจริงเศร้าจริงทุกคนไปเปลี่ยนห้องดีกว่าทุกคนห้องนี้แบบคงจะแบบไปคุยกับใครไม่ได้แล้วแหละนะฮะคงแบบรู้กันทั่วห้องแล้วนะครับผมตอนนี้ไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับผม let's go ปิ้ว มาครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในย่านแล้วนะครับผมห้องนี้ก็คนน้อยนะครับทุกคนสาวก็น้อยนะฮะเฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย ทำงานไม่ว่างเล่นไม่มีใครอย่าลืมหูยน้องโนเฟลแต่ไม่มีไอจีว่ะเอาไงดีเอาไงดีเรายืนแอคหน่อยละกันนะครับผมนี่ยืนแอคโชว์ไปโชว์ไปเออก็คลิปนี้นะทุกคนเหมือนเราแบบดวงเรามันจะไม่ได้สาวอ่ะเราเจออีอีนั่นมันสองรอบเลยอ่ะผมอย่างเซ็งอ่ะแบบจะจีบสาวแต่ไปเจอมันอ่ะก็เลยแบบไม่กล้าไปจีบคนอื่นเลยอ่ะคือแบบผวา คือเจอสองรอบแล้วแบบรอบสองอ่ะคือบอกไงดีอ่ะ มันมันตามติดผมจนแบบบางคนในโซนอ่ะอาจจะคิดว่ามันเป็นแฟนผมแล้วก็ว่าได้นะทุกคนสาวๆห้องนั้นแบบคงไม่อยากยุ่งผมอ่ะเออห้องที่แล้วแบบเศร้าเลยนะครับแล้วคือแบบห้องแรกมันก็ประสาทแดกนะประสาทแดกใส่ผมเฉยเหลือจะเชื่อเลย ด่ากูอยู่ดีๆปักธงใส่ตามจีบเฉยให้ทุกคนผมอย่างงงอ่ะมันมีจริงนะคนแบบเนี้ยผมพูดจริงนะมันมีจริงเว้ยเออ โอเคก็คลิปนี้นะทุกคนดวงเรามันดวงแบบไม่มีสาวอ่ะดวงเสียสาวนะฮะอย่างเศร้าเลยอย่างเศร้าเลยไม่ได้สาวสักคนแถมโดนด่าอีกโอ้ชีวิตโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถ้าชอบนะฝากกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยละกันนะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะและก็นะสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปู